สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ ไปเบิ่งคุณแม่เพิ่นล้างเห็ดเนาะ เพิ่นสิแกงเห็ดว่าซั่น
น่าจะมาดังฟืนดังไฟให้
คุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่เพิ่นก็กำลังเป็น
อันยำน้องผมมีเขามา
เออแม่ เห็ดอันละโงกเนาะ
เออ อันนี้หั่นเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ มื้ออื่นจะเฮ็ด คือมันตื่น
อันนั้นเห็ดตะไคร้บ่แม่
เห็ด
ตะไคร้ อันนี้เห็ดอิหยังเกาะ ผมลืมชื่อ นี่
เห็ดละโงกกับเห็ดผึ้งนกยูง
โอ้
ผึ้งซากผึ้งเข้า ถ้าเพิ่นเอิ้นภาษาบ้าน
ครับ ไปเบิ่งคุณแม่ล้างเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิแกงเห็ด จั่งชมต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพ่อเด่นไปเอาไม้กันสั่นก่อน เดี๋ยวผมเอาไม้กันสั่นก่อนได้ไหม ครับพี่น้อง นี่ผมกำลังล้างเห็ดเนาะ
มือมันบอกมันเบาได้เลยนะคุณ อันนี้มันสิกินคือหวาย แต่ว่ากินน้ำบ่ขม เห็ดอันนี้
เห็ดอิหยังก่อนแม่
ก็เอิ้นเห็ดเผิ้งหวาย
เผิ้งหวายเนาะ
พระเจ้าเอาไปหลายแท้ ไปเอาขี้เก่าเขา นี่นะ พื้นมันสีขาว เผิ้งหวาย
มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินแกงเห็ดคุณยายเพิ่นได้ซุมื้อแหละ เพิ่นปิดไฟไว้มันสิเห็นมันไม่มีดอกเนาะ
เอ๊ะ
แม่เพิ่นกำลังล้างเห็ดเนี่ย คิว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ คิวนั่งถ่ายหั่นก็ได้ นั่งเก้าอี้เห็นไหม เออ นั่งหั่นล่ะ บ่ต้องย่างดู มันสิตำกัน เด้อ <laughs> มันสิตำกันกับพ่อเด่นเด้อ พ่อเด่นมันบ่เห็น บ่มีตาหลังเลย ไปมาก็สินั่นกัน โอ้ อ่อนซ้อนเห็ดคุณแม่เต็มเลย ขายก็ขายใหญ่พี่น้อง ตั้งอันหลังบ้านน้องตั้งคนก็ดังไฟอยู่เนาะ กำลังดังไฟสิแกงเห็ดนี่ละ น้องตั้งสวัสดีครับ ดังไฟ คิวบ่นั่ง ดังแบบอีสานบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง
ไม่ดังไฟ
คิวดังเป็นอยู่บ่
ไม่มี
ไม่มี ไม่มีหยัง
เออ นั่งเร็ว
โอ้ย บอกนั่งเก้าอี้บ่นั่งเว้ย
ก็ยังเหลือ
เออ มันดังไฟอันต้มเห็ดเบิดมื้อนะ เบิ่งเว้นกินแกงเห็ดเผิ้งท่ามาแซ่บขนาด เออ พุ่นน่ะพี่น้อง เต็มหม้อหมกกุกเลย
อันหนึ่ง ได้หนึ่งให้เขาอีกก่อน
ถ้าเฮาล้างมันเสียแม่นบ่แม่
ล้างก็เสีย
เออ
ต้องให้ถืกน้ำ ถึงประมาณก็คือเก่า
เออ ถ้าเฮาบ่ถืกน้ำนี่บ่เป็นหยังว่าซั่นพี่น้อง
บ่ เฮาเอาตีนอันตับแล้วแล้วบ่เป็น
แล้วเฮาก็ใส่ตู้เย็นไว้ เออ แล้วเฮาสิกินเฮาจั่งมาล้างติ
เวลากินจั่งล้าง
มันอยู่ได้โดนปานใดแม่
อันนี้บ่
เออ
อยู่เป็นมื้อเป็นคืนหั้นแหละ
ใส่ตู้เย็นไว้นะ
ก็ให้ย้อยเอาไปอัน ดอกสดมันคือตัวเมื่อมันยังบ่เป็นหยังแม่นเราเฮ็ดไข่ก็ได้ มันก็แบบนั้นแหละ ถ้าเฮาบ่ให้มันถืกน้ำ มีเฮ็ดไข่อัน
เห็ดไข่พี่น้อง เห็ดไข่เพิ่นเฮ็ด เห็ดไข่ส่วนหลายเพิ่นนิยมเฮ็ดหยังกินแหม
ป่น โตก็ปิ้งป่นแหละมื้ออื่น
โอ้ ปิ้งป่นบ่
ปิ้งแล้วป่น
ปิ้ง เฮาคือเฮาปิ้งเนี่ย ปิ้งหยังนี่บ่
ปิ้ง โอ้ คือปิ้งเนื้อ
ปิ้ง
เอ้า
ปิ้งสุก ปิ้งสุกปานใด
โอ้ย มันยุบแล้วก็เอาโลดอะ
โอ้ มันยุบแล้วก็ได้เด้อ
มันหลบหมอเนี่ย
เอาวางไว้ก่อนลูก พอท่านได้เมียอยู่นี่
ปิ้งมื้ออื่นตัวมีถ่านให้ตัวปิ้ง
เอาวางไว้นี่ล่ะ
ได้ยินเหรอ
วางไว้ก่อนฮะ
มื้ออื่นตัวถ่าน อันตัวมีถ่านตัวปิ้ง
เออ
ป่นแล้วจังสิไปกิน
บ่ได้เอาเมียอยู่นี่ดอก วางไว้หั่นละ เพิ่นกำลังเฮ็ดกิน แนวกินกินแลงเนาะพี่น้อง คิวตัวป่วน คิวตัวป่วน แม่นอยู่บ่ เพิ่นกำลังดังไฟติด กำลังสิติดเนาะพี่น้องเนาะ คิวอย่าบอก อย่าบอก มันจะเหยียบมีด เออ นั่งอยู่พุ้นละ นั่งอยู่พุ้นละ บ่ต้องมาขวางทางหมู่ มันหมู่สิตำเด้อ ยังอยู่เด้
บ่
เออ ไปเอามาปิ้งติล่ะ
ครับ
แข็งหลาย <laughs> อีคิวกินบ่ได้ อีคิวเจ็บแข้ว มาปิ้งตัวในตู้ละปลาทูเด้อ
ทอด อร่อย โทรมาเด้อ
จ้ำน้ำมันเอา มันอยากมันก็กินเตะเข้าโข
เออ
เด่น อร่อย โทรมาเด้อ
แต่ว่าแนวผู้เรียนมักคือแกงเห็ดไปแล้ว <laughs> ผมบ่มัก เอามาปิ้งเมื่อกี้รอดอยู่หั่นตู้เย็น
นี่แหละ
มันปลาหมึก มันแข็งสนอกบอกเพิ่น
เออ เอาแซ่น้ำก่อน
หลับก่อน พี่น้อง เราเอาหยังใส่บุญ เอาหยังใส่แม่บุญ
เอาพริก
เอาพริกนะ ตำพริกใส่นะ ผู้ฝากกลับทางให้
มาเบิ่งแกงเห็ด มาเบิ่งแกงเห็ดพี่ เห็ดละโงก เห็ดผึ้ง เห็ดไข่
<laughs> ย่างเป็นบ่ล่ะ เออย่างใส่ไฟน่ะ เออ
เห็นบ่ เห็นบ่
โอ้โห
มึงเฮ็ดได้กิน
พี่น้องมาอีกแล้วแมงเม่า
อันนี้แม่พวงสิแกงเห็ดละโงก
อ้อยโทรมา มากินเด้อ มากินเห็ดละโงกเด้อ
ไข่
อยู่กรุงเทพฯบ่ได้กินเด้อ
อัดไว้หลายอยู่
เออ
แต่ว่าเห็ดขมได้ล่ะ
เออ มาพ่อกลับทางให้ พ่อกลับทางให้
กินสดๆ มันจะแซ่บมันเนาะ
เห็นบ่บัด เออ นั่นล่ะ มีอยู่ มีอยู่
ซื้อแล้ว
โอ้ แมงเม่าออกมาหลายแล้วพี่น้อง นี่ อยู่เฮือนพ่อเด่นเปิดบ่ได้ ไฟบ่ได้ เปิดไฟบ่ได้เลย ได้ดับไฟไว้คือเก่า
เป็นยังไงดับไฟในเฮือนนี่
เออ ปวกมันหลายพี่น้อง บัดนี้ อันนี้แมงนี่หลาย พ่อเด่นบ่ได้ขั่วกินดอก เพราะว่าอันย้านมันเมา อันแมงมัน
แมงเม่า กินแล้วเมา
เออ คันแมงมันนี่กินอยู่ เบิ่งคุณแม่เพิ่นนั่นแกงเห็ดได้อพี่น้องเด้อบัดนี้ หมู่กับข้าว โอ้ย ว่าสิเอานี่มาแล้วไหนก็ลืมละ แล้วกล่องปลาแดกเห็นไหม อยู่เฮือนมีอยู่ บ่ได้ใส่ มันมีจังมีด้ามจับ เฮ้อ บ่มักด้ามจับ มีด้ามจับอยู่หั่น
โอ้ โอ้
ค่อยๆเด้อแม่เอ้ย คุบไฟเลย
คันก้มแล้วมันจั่งโดนบ่ได้เด้ มันหน่วงลงขาโลด
แม่นน่ะ แล้วคนไปคนมาบ่เซา
เอาหยัง
เฮ็ดดอก
มันบอกให้เอาอันนี้แนวโคก
เพิ่นนั่นกินแต่เห็ดหลายเพิ่นก็บ่อยากเฮ็ด แต่เพิ่นอยากเฮ็ด เราก็อยากปลาหมึกของทะเลไปนั่น เออ เออ เราปิ้งกินแล้ว มันแซ่บอยู่แต่มันคาแข้วพี่น้องเอ้ย ผู้ใดได้บ่มัก
ของยาก
แข้วห่าง
โอ้ย หลัง หลัง เด่น
อิหยัง
เด้ เด้ หลัง หลัง
ใช่ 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 คือบ่เห็น
เสื้อผ้า
เอามาเบิ่งดู มาเบิ่งดู อิหยัง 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 โอ้ มันจับอยู่เสียบ่ได้แท้เนาะ เสื้อผ้า เสื้อผ้าอยู่เว้ยล่ะ พ่อเด่นก็บ่เข้าใจนำแล้ว <laughs> มาพี้ มาพี้ มันมืดอยู่พุ้น เออ อยู่หม่องเก่าล่ะ <laughs> ไปถ่ายคลิปตัวป่วน
มันบ่หาย อยู่อันป่าสวนคู่ อันสวนไอ้เด่นหั่นนะ บ่อนแม่พาไปเอาหั่นนะ
เสียดาย
เห็ดว่าไข่อันเห็ดปวกหั่นนะ
เสียดายบ่ได้ไปถ่ายทำลองว่ะ มีคิวบ่มีแฮงเลยบ่ไป คิวเจ็บ มีคนอยู่นำมีคิว เสียดายอยากเห็นป่าเห็ดละโงก แมงเม่าตกลงบ่
แม่นครับ
กินรถ <laughs> โอ้ย ยังดอก เอ้า
ง่วงครับ
หมุนหยังเนาะบัดนี้
ผู้กำกับผมนั่นนี่
<laughs>
ผู้กำกับผมนั่นนี่
คันเป็นคนก็สูงบักใหญ่เลยเนาะ คันเป็นคนนี่ก็สูงผู้ใหญ่พู้นน่ะ
บี้
10 ปีสี่ชาติบ่เคยเห่าคนจักเทื่อ
แม่ขวัญทันเลิกบ่ ถามปอยดู แม่ขวัญเลิกงานไป
ป้า
ถามเป็นอยู่บ่
แม่มายัง
แม่เลิกงานยัง ถามไหม แม่เลิกงานยัง
เลิกงาน
เออ ถามเป็นได้ไหม
เด่น
ฮะ
แม่มันโทรมาอีกเหรอ
ใช่
แม่นี่นะ
บ่แม่น ป้าไหวตัวนั้น
พี่อ้อย
เออ แม่เลิก 3 ทุ่ม
โอ้ย
เบิ่งเป็นเทนทานนะ
บอกถามมันไปมีกลุ่มแล้ว
ได้ยินยายตุนเว้าว่าสิขึ้นมาหาแม่ สิล้ม มันสิล้ม
ขึ้นมาเยี่ยมลูก เอาเมียมันก็ไป เมียมันขึ้นฮอดลูก
เขายิงยังอยู่ใกล้กันบ่ เพิ่นเว้าโทรศัพท์กับป้าไว้
คนละฟากน้ำแหม เขาอยู่ทางชลบุรี เขามาโทรนะ
รอหม้อเดือดพี่น้อง มันตอนบ่หมคืออันเตาแบบนี้เนาะ เพราะว่ามันโล่งอะนะพี่น้อง เตาแบบนี้มันโล่ง มันต้องดังให้ลุกอีหลี คุณแม่เพิ่นเก็บผักอีตู่ ผมมาเด็ดเอาไปใส่อันนั้นเด้อมื้อเช้า
เด็ดโลด เด็ดให้มันแตกโลด
เด็ดใส่อันแกงเห็ดอันนี้หยังเกาะ เห็ดเผิ้งทาม มันเฒ่าแน่แหละ แต่มันก็แซ่บอยู่
ฮะ อีหยังก็ว่าหยังก็
มันเฒ่าแน่อันดอก เห็ดมันเฒ่า
มันเฒ่าอะไร มันเข้าพริกเข้าเกลือ
แต่ว่ามันก็แซ่บอยู่
เขาเอา คันมันกินนั่นแบบอันนั้นน่ะ มันบ่ได้แซ่บเด้อ
เป็นดอกจุ่มๆ บ่
เออ มันบ่เข้า บ่ได้เข้าเลยจักหน่อยเลยล่ะ
นั่นน่ะ แมงเม่าเต็มอยู่พี่น้อง อยู่ไฟพ่อเด่น ไฟในเฮือนเปิดบ่ได้เลย แมงเม่าหลายคัก แม่นหยังอีกบาด โอ้ย สาแมงเม่าบินต่ำมาซื่อก็จื้อ
นี่หันมา
เกี่ยว แมงเม่าบินต่ำมาซื่อฮ้องเด้อฮ้องเด้อ ม่วน พี่หลวง
ป้า
แมงเม่าบินต่ำเพิ่นฮ้องเด้อฮ้องเด้อ ยายจนตกใจ
ป้า
โอ้ ควรน่ะ ใจดีเด้อนะ เออ
ขวาง
คุมไฟให้มันลุกอยู่พี่น้อง คันไฟบ่ลุกหม้อมันบ่ฟด ถ้าไฟมันลุกนี่ คราวเดียวได้ต้มแกงเห็ด ฟดบุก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 คราวเดียว
มันมักไฟสายเด้อประเด็นนี้
แม่นอยู่ เปิดไฟบ่ได้เลย เมื่อคืนนี่ไปไต่เห็ดนำแม่คือกัน บินเข้าตาบนแมง มักไฟเหลือง
กูละเต็มหนองสระ
เออ เปิดไฟในเฮือนบ่ได้เลย มันหมดยามใดพุ้นน่ะ จักโมง
ตี 2
จักทุ่มมันหมด
ตี 1 ตี 2
โอ้
นี่บ่เดียนเกือบซอดแจ้ง
เออ ครับ ไฟเพิ่นก็ลุกอยู่เนาะบัดนี้พี่น้อง
มันเป็นสัญลักษณ์ตัว ประเด็นแมงเม่ามานี่
<laughs>
เป็นสัญลักษณ์ ฝนสิมา
เออ
กระปุกหนึ่ง สองกระปุกหนึ่ง
คุณแม่เพิ่นกำลังใส่ปลาร้านะพี่น้อง
เฮาบ่ใส่ปลาร้า
เจ้าเอาตอนมันใส่บัดนี้เจ้าเฮ็ดมันละลายบ่ โอ้ เพิ่นเอาตอนใส่แล้วเพิ่นสักๆๆ ให้มันละลายบ่ได้แท้ ว่ามันเราสักอีหยัง ว่าไฟลุกดีนะ
บ่กินตอนมันก็บ่แซ่บ มันบ่นัว
เออ นี่หมาตัวนี้ฮู้พี่น้อง บ่ค่อยกลัวคน
เวลาเยี่ยวขี้มันบ่ได้มาขี้อยู่ได้เลาะใกล้ๆ นี่ เยี่ยวคือกันแล่นคว่ำ ลางเทื่อก็ลงทุ่ง
ฮู้จักความขนาดมา
หมาอันนี้มันหมาอันตายคืน เขาบ่เอาแล้ว เอาไปถิ่มเจหัวแล้ว
รู้จักบุญคุณคนขนาดเนาะเพิ่น
รู้จัก
เฮ้ยๆ มา มาพี่ มานั่ง นั่ง นั่งลง นั่งลง นั่งลง
นั่งลงจ้า
นั่งลงเร็ว
แล้วจึงกิน
มันเย็น
นั่งลง
ฮะ
แม่เอาให้
ผิดแบบใด ครับ หม้อเพิ่นกำลังฟดลวกๆๆ เลยพี่น้องบัดนี้ อันนั้น เราดังไฟขึ้นได้ลุกได้ที่แล้วบัดนี้ ฟดไวเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินแกงเห็ดกับคุณยายกับน้องตั้งบัดนี้ เจ้าหาหยังแม่
ฮะ
หาหยัง
แม่เอาผักไว้เดี๋ยวใส่อีเลิศ
โอ้ ใส่ผักอีเลิศนำเนาะ เอาหยังใส่แม่ของน้อง
ผักอีเลิศ
เอาผักอีเลิศใส่เนาะพี่น้อง พี่น้อง ลวกๆ เห็ดละโงกดิพี่น้อง มันแกงเห็ดละโงก
ก็นั่งอยู่ในแม่งย่างมันสูเห็ดเลย
เยี่ยมเลย เออ เยี่ยมมากๆ บ่ต้องย่างนำก้นเด้อ นั่งซั่นล่ะ ย่างนำก้น เพิ่นอวยขึ้นมา เพิ่นบ่เห็น เพิ่นสิตำเอาล่ะ ตำเอาก็ฮ้อง เออ แล้วบัดนี้ นั่นล่ะ แมงเม่า แมงเม่าบินตำหัวพี่น้อง ฮ้องโลฮ้องโล เพิ่นนั่นน่ะ
ซ้ำเลย โอ้ อันเตี้ย
ฝนมันยังบ่มีเนาะ
<laughs> แม่นอีหลีเลย
ยังบอกว่าอีหยังกะอย่าง ผงชูรสพวกรสดีนี่ให้เอาขึ้นเครื่องตู้สูงๆ ยังบอก
วันนี้คือสิสุกแล้วเนาะพี่น้อง
พริกกันย่านบ่เผ็ดอยู่ดอก
กลับเอา กินพริกกลับเอา
ประเภทอันแกงเห็ดอันนี้มันสิบานคือหวาย
เห็ดละโงกพี่น้อง
บ่ เห็ดอันดำๆ มันน่ะนะ
โอ้ เห็ดอันอิหยังก็แม่
ดำมันน่ะ
เห็ดผึ้งดำ เห็ดละโงกได้จะแกงบ่นี่
เห็ดละโงกก็แกงครึ่งนึง เอาไว้ครึ่งนึง
อ๋อ เห็ดละโงกปนกับเห็ดอันอิหยังบุพี่น้อง เอิ้นชื่อยากๆ
เห็ดเผิ้งข้าวก่ำ เออ เห็ดเผิ้งหวาย
เออ เห็ดเผิ้งหวาย เห็ดเผิ้งข้าวก่ำ
มันสิหวานคือหวายนี่นะ เวลาเฮา
เออ เอาผักหยังมาใส่อีกแม่
ผักส้มพอดี ผักกระเจี๊ยบ ผักติ้วมันบ่ค่อยส้ม
ครับผมพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าจั่งพ้อกับคุณยายกับน้องตั้งใหม่เด้อ เพราะว่ามันยาวเกินไป มันจะอัปโหลดยาก สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ